สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ
ตอนที่ 14 อวกาศ สวัสดี คุณเคยคิดไหมว่า ถ้าการเดินทางในอวกาศกลายเป็นเรื่องปกติเหมือนขับรถ ถ้ามีคนตายในอวกาศ เราจะมีผีอวกาศไหม ลองคิดกันเล่นๆ เอาล่ะเรื่องมีอยู่ว่ามีข่าวรายงานอุบัติเหตุมีคนตายและหายสาบสูญ การที่ผีจะอยู่ในสภาพไร้อากาศถ้าตามกฎของไอน์สไตน์แล้วพลังงาน การที่จะสร้างพลังงานจากสภาพไร้อากาศคงเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าในยานอวกาศก็เป็นได้น่าปวดหัวข้ามเรื่องนี้ไปเถอะ ในยานอวกาศแห่งหนึ่ง มีลูกเรือ 30 คน พวกเขากำลังเดินทางไปสำรวจ และเริ่มมีคนตายไปทีละคน เหลือ 7 คนสุดท้าย ด้วยความ ระแวง ด้วยความกลัวซึ่งกันและกัน ไม่ไว้ใจกัน และเริ่มดูประวัตินักบิน ซึ่งก็ไม่มีอะไรผิดปกติ นักบิน 23 คนถูกปล่อยลอยไปในอวกาศ มีคนฆ่าอยู่ในหมู่พวกเราหรือ แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลย จนมีคนหนึ่งพูด ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ใช่ และทุกคนก็ฆ่ากันเอง สุดท้าย ยานลำนี้ก็ ร้าง ไร้ซึ่งคนที่มีชีวิต มีร่างของคนตาย สรุป พวกเขาได้รับคลื่นอะไรบางอย่าง และพวกเขาควบคุมตัวเองไม่ได้